ครับก็
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ยินดีกับตูมตามหนูนาด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
โอ้ หายหนาวเลยอ่ะ
ท่านทนายครับ
หายหนาวเลย
มีอะไรจะกล่าวไหมครับ
ก็ขอบคุณที่นะครับ พี่น้องยูทูบทุกคนขอบคุณนางรำ ขอบารมีองค์ปู่นะครับ
จบแล้วครับ
ให้ ดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานทั้งหมดเลยแล้วก็ที่อยู่ทางไลฟ์สด นะครับให้มีความรุ่งเรือง มีความรุ่งเรืองเหมือนแสงพระอาทิตย์ตอนนี้นะครับ นะฮะก็ ผมก็ได้ทำตามสัจจะที่ได้ให้ไว้นะครับว่าถ้าครบ100,000 sub ผมจะมารำถวายพร้อมกับภรรยา ที่นั่งอยู่นี่คือภรรยานะครับกำลังอธิษฐานอยู่ แล้วก็ผมก็ไม่มีอะไรติดค้างกับทางองค์ปู่แล้วเพราะผมได้ทำตามสัจจะแล้ว แล้วก็หลังจากนี้ก็คือตอนเย็นขอให้รับจากวินาทีนี้ขอให้คนบ้านกกอกมีความสุข นะครับเมฆหมอกอะไรต่างๆที่มันเข้ามา ให้ถูกแสงอาทิตย์เนี่ยสาดส่องให้มันหายไปเลย
ย่าชี
นะครับให้ทุกคนมีความรุ่งเรืองให้ลุงพลป้าแตนมีความรุ่งเรือง
มันมาแพ็คคู่สิ
ครับให้พ่ออยู่เป็นเสาหลักให้พวกเรา ให้พ่อชาญอยู่เป็นเสาหลักให้ลูกหลานๆนะครับ ผมมาผูกพันกับที่นี่เพราะว่า พี่พงษ์มีที่มานามีไอ้ ทุกคนเลยต้นฮักอะไรเงี้ยกลายเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับอยากให้ทุกท่านคิดว่าผมเป็นพี่เป็นน้อง
ไม่มีชิด
ไอ้ชิดไม่เอาครับไอ้ชิดวันนี้มันออกนอกหน้านอกตามากนะครับว่าจะไม่เล่นแล้วนะ
ไม่ผมก็ว่าจะไม่เล่นพี่หนูนาเขาบอกผม ไม่มีชิดว่างั้น
วันนี้ได้ขอพรอะไรเพิ่มเติมไหมฮะวันนี้
ผมขอไปก็อย่างที่เมื่อกี้พูดนะครับว่า คืออยากให้ทุกคนน่ะ บรรยากาศมันอาจจะอึมครึมใช่ไหมมันอาจจะดูตึงๆก็ให้มัน เนี่ยหายหนาวไหมทุกคนหายหนาวไหม
หายแล้ว
หายหนาวก็แสดงว่าเมฆหมอกมันก็จะหายไป
ทนายเพิ่งรำครั้งแรกใช่ไหมวันนี้
ผมก็ดูแม่ครูเป็นหลักอย่างเดียวเลยครับ นะไม่ได้รำครั้งแรกเคยมารำนานแล้วตอนนั้นที่มีงาน5 ธันวาผมก็เคยมารำทีนึง
ใช่นั่นแหละ
แต่ก็ยังเก้งๆกังๆนะฮะยังเก้งๆกังๆอยู่ยังแต่จะพยายามเต็มที่อยู่
แต่ก็ยังดียังมีเงียบ
นะครับเนาะก็ยัง
ทนายก็รำสวยนะครับ
ยัง ถือว่ายังศิษย์มีครู ครูนำดีลูกศิษย์ก็ไปได้ครับเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้อง YouTube ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับถึงแม้จะไม่ได้เป็น YouTube ด้วยก็ตามเนี่ย ผมอยากให้คุณรักถิ่นที่อยู่ คนต่างชาติเห็นไหมครับ พวกฝรั่งมังค่าเวลามาอยู่เมืองไทยทำไมรักเมืองไทยเพราะ เขามีความรักสิ่งนี้อยู่ พอเรามาอยู่ที่กกอกกันกติกากกอกว่าไงเราก็ต้องทำตาม
ได้
แล้วก็สำคัญความเป็นยูทูบเบอร์ที่ดี ไม่ใช่อยู่ที่ว่าใครถ่ายเก่งกว่ากัน นะครับ อยู่ที่ว่าทุกคนจะนำเสนอข้อมูลที่ดีๆ อันไหนที่ใครนำเสนอดีกว่ากัน เย็นนี้จะมีการช่วยกันดันช่อง YouTube บางส่วนที่เราจะสามารถทำได้นะ5 โมงเย็น เชิญ ขอบคุณบายมั่งมีพี่อ้อมที่สนับสนุน ขอบคุณคุณต้าคุณสู้บอสนุด้วยบอสแนนที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆ นะครับ ผมตั้งใจจัดงานเย็นนี้ให้ ด้วยทรัพย์สินส่วนตัวนะครับหมายถึงว่ารายได้ส่วนตัวที่ผมได้จากนี่แหละ YouTube รายได้ทั้งหมดที่เป็น YouTube ผมก็มาจัดงานนี้แหละ ก็เท่ากับว่าอะไรครับ FC ทุกคนคือเจ้าภาพ เงินที่ผมใช้ในการจัดงานเป็นเงินที่ไม่ได้ออกจากกระเป๋าผมแบบโดยตรง เป็นรายได้จาก YouTube ที่ผมเอามาแบ่งปันนะครับ แบ่งปันให้ทุกคน เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ต้องกังวล แต่ถ้าพวกคุณไม่มา ผมจะนอนประชดโรงแรมว่าทั้งเหมาโรงแรมนอนคนเดียว <laughs> นะครับ ขอบคุณมากเลย ที่มายินดี
ทนายครับตีฆ้องหนะครับ
ตีฆ้องเหรอ
ครับผม
รู้สึกช่างพงนี่บงการคนได้ด้วยนะ
ครับผมเพราะว่า
สั่งได้ด้วยนะ
ผมเป็นคนคุมกล้องให้ครับ
อ๋อ
ครับผม
อ่ะ ปุ๊บ
เผือกมาแล้วว่าซั่นว่า
อ้าว ของใครหนึ่งรุ่งเรือง สองมีโชคลาภ สามมีความสงบสุข สี่สุขภาพแข็งแรง
สาธุ
ห้าคนรักเยอะๆ
ค่ะสาธุ
หกประสบโชคลาภ
สาธุ
เจ็ดทำมาค้าขึ้น
สาธุ
แปดเงินทองไหลมาเทมา
สาธุ
เก้า ก้าวหน้าครับ
สาธุ
นี่กลุ่ม
ครั้งนะครับพี่น้อง